สวัสดีครับ เกษตรลงมือทำครับ วันนี้ เผาถ่านเช่นเคยนะครับ มาสรุป การเผาถ่าน ครับผม นะครับอันนี้คือไม่เป็นถ่านนะครับ เป็นถ่านไม่หมด ข้อสันนิษฐานหนึ่งก็คือ ฝาเตาปิดไม่สนิทนะครับ ทำให้แก๊สรั่วเกิดการคายแก๊สไม่หมดนะครับ สาเหตุหลักน่าจะคายแก๊สไม่หมด 2ขนาดฟืน ไม่สม่ำเสมอในแต่ละเตานะครับ มีเล็กมีใหญ่นะครับ เพราะว่าอันนี้คิดว่ามันจะคายแก๊สพร้อมๆกันนะครับ ก้อน แสดงว่าฟืนใหญ่ต้องคายแก๊สช้ากว่านะครับ ฟืนที่อยู่ ข้างล่าง คายแก๊สช้ากว่าแต่ถ้ากลางๆเตานี่รู้สึกจะสวยพอดีกับข้างบนนะครับ ก็รอบใหม่ก็จะเรียงฟืนให้ เท่าๆกัน ครับผม วันนี้ถือว่าเสียเยอะครับ ประสิทธิภาพน่าจะอยู่ประมาณ 70% กลายเป็นถ่าน ครับ เตาเผาถ่านไร้ควันแบบไม่มีฉนวนนะครับใช้สังกะสีเอา นะครับ แบบไม่มีฉนวน นะครับแบบไม่เรียงฟืนด้วยฟืนไม่เสมอนะครับ แต่ถ้าตามเหมือนพื้นที่หน้าตัดนะครับ ก็น่าจะใช่นะครับ เนื่องจากการเราเรียงฟืนไม่สม่ำเสมอ ทำให้คายแก๊สไม่สม่ำเสมอ นะครับ ท่อนเล็กคายแก๊สก่อน ท่อนใหญ่คายแก๊สทีหลัง แล้วก็ เกิดแก๊สรั่วนะครับรั่วฝาถัง ทำให้ประสิทธิภาพลดลงนะครับ ท่านใดมีข้อแนะนำให้กับ ทาง ช่องเรานะครับ แสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ได้เลยครับผม ครับ วันนี้ก็จะจุดอีกนะครับแต่ก็จะเรียงฟืนให้เสมอกันที่สุดเพื่อเปรียบเทียบนะครับว่า แบบไหนดีที่สุด ตอนนี้กำลังซื้อ เขาเรียกอะไร ฉนวนเซรามิกนะครับมาหุ้มฝาถังอยู่ แต่วันนี้น่าจะเป็นแบบดั้งเดิมครับเป็นดิน ไปก่อนนะครับผม คอยติดตาม รับชมด้วยกันครับผม กิตติชัยฟาร์มเกษตรลงมือทำ สวัสดีครับ